อำเภอบัดสูงเนินนายกองค์การส่วนบริหารตำบลบุ่งขี้เหล็กได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอเรียนเชิญครับ
สิบห้า
พุทโธ สัพพัญญู จยาโน ธัมโม โลกุตโล วโร สังโฆ มา ภาลาโภ เยเจตังรัตนังตยัง เอ ตา สะ กราบ กราบ บูชาพระไตรไหว้พระรับศีล อิมินาสกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ โนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาขอศีลพร้อมกันนะครับ นัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ภะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต เสนาสนานิ อาคตา นาคตาสะ จาตุทิสัสสะ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังระตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญหลาย ขอน้อมถวาย เสนาสนะเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้วก็ดี ยังไม่มาก็ดี ขอพระภิกษุสงฆ์ เสนาสนะเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ อานิสัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่าบังสกุล จีวร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าป่าบังสกุล จีวร กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ลูกหลานญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วมเคยรัก สมัครใคร่ ขอให้มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศล ผลนี้เชิญ ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลาย ที่ได้รับสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะกยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะกยวหัง โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะกยวหัง นิพพานัง ปัจจโยโห ตุ
สาธุ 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 อนุโมทนามาถวาย
เจ้าว่าวัดบ้านดอนเจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็กได้พิจารณาต้นพระป่าครับ พระครูโสพลรัตนปัญญาท่านได้พิจารณาพระให้เจ้าภาพกองพระป่าแต่ละกองนะครับได้นำปัจจัยของท่านนะครับไปนับนะครับเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการรอจดยอดนะครับของท่านว่าได้ยอดเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะถวายต่อพระครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับในวันนี้ทางคณะกรรมการวัดบ้านดอนก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนพเก้านำโดยคุณมานพคุณสุวิมลยางสูงเนินนะครับที่ได้สนับสนุนเครื่องไฟนะครับแล้วก็นักร้องเพื่อมาทำระบงชาวบ้านเพื่อนำรายได้สมทบทุนก่อสร้างศาลาให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณรถแห่จากทีมงานงูเขียวหางกระดิ่งนะครับที่ได้ช่วยทำวัดบ้านดอนของเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคณะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ท่านได้อยู่คอยนะครับถวายองค์พระป่าสามัคคีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับตลอดทั้งแม่ครัว คณะผู้นำนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนำรายได้ต่อเติมศาลาหลังนี้นะครับแล้วก็ศาลาหลังเก่านะครับให้แล้วเสร็จ ทันในงานผูกพัทธสีมาสามลูกนิมิตของวัดบ้านดอนใน ขอขอบคุณท่านนายกมงคลบัตรสูงเนินนะครับที่ท่านเสียเวลามาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับ ครับขออนุญาตที่
ยายอย่าเพิ่งจับยาย
ได้นำซองปัจจัยนะครับมาให้เจ้าภาพกองพระป่ากองต่างๆนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกเขียนยอดพระป่าด้วยนะครับจะได้สะดวกยอดนะครับแจ้งยอดให้เร็วขึ้นนะครับ
ใช่ครับสูงเนินบ้านฉันครับ เอ่อดูสูงเนินบ้านฉันแล้วตามมาครับ อืม
อิโตชินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุ สาเปปุเรนโตสังกปะ จันโทปนราโสยะถามณิโชตราโสยะถา จันเตมวันตันตรายโย สุขิ เท คายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
วังตะวังวิทโย หิตยาสุตยมังคะเลอปาราชิตมันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมตตินะคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโหโตจตุยิงจากามังปะทังขีนังปะทังขีนังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทังขีนา ปะทังขีนานิกาตวะระ สาธาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยะนังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโย หิจยะสุจยวังคาเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคาเลอภิเสติ ภพุทธานังอาคาปะโจปะโม ทะติสุนะ
กาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขิ มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาป ขินานิกาตวานาลพันดาเท ปทาขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากายะนังนันทิวัตโนเอวังตวะวิทโยโหหิทยาสุชยมังคะเลอัปปาลาคิกปันนังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานาอาคาปโจปโมตเต สุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจา